ปลาแดดเดียวจ้า ปลาแดดเดียวซันมาซันมานะคะ นี่ เป็นปลาทูนะคะปลาทูตัวเล็กๆ หรือว่าบางคนอาจจะเรียกว่าปลาลังนะคะ ซันมาซันมามือใหม่หัดปลูกผักนะคะ บางช่วงที่มีปลาก็จะทำปลาแดดเดียวนะคะ ทำปลาแดดเดียวเพื่อที่จะ เอา น้ำล้างปลาแล้วก็พวกพุงปลานะคะเอามาทำเป็นปุ๋ยค่ะ ส่วนปลาแดดเดียวเราก็ ขายหารายได้เพิ่มค่ะ ซึ่งปลาที่ใช้ในแต่ละวันนะคะขนาดก็จะไม่เท่ากัน เพราะว่าแล้วแต่ว่าวันไหนเรือเขาจะได้ปลาไซส์ขนาดไหนนะคะ ส่วนวันนี้นะคะวันนี้ปลาตัวไม่ใหญ่นะคะมันเป็นปลาตัวเล็กรถนี้ส่วนมากจะเป็นปลาตัวเล็กทั้งหมดค่ะ ปลาที่ทำขายอยู่ปกติทุกวันก็จะเป็น มัดละสิบบาทนะคะมัดละสิบบาท มัดหนึ่งก็สี่ถึงหกตัวนะคะแต่ว่าวันนี้ ปลารสนี้ตัวเล็กมากจริงๆค่ะ ก็เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าจะได้มัดละหกตัวหรือว่าวันนี้กำลังคิดอยู่ว่าจะ ทอดหรือเปล่า ปกติขายแบบไม่ทอดนะคะแต่ว่าวันนี้มันเป็นปลาตัวเล็กแล้วก็บางคนก็คือเขาอยากกินแต่ว่าเขาไม่สะดวกที่จะทำกับข้าว ลูกค้าบางคนไม่ได้ทำกับข้าวเองนะคะลูกค้าก็เลย เรียกร้องมาว่าอยากได้เป็นปลาทอด เพราะว่าโดยส่วนตัวก็คือบางรอบก็ทอดปลาขายบางรอบก็ขายปลาที่ยังไม่ได้ทอดนะคะ นี่ค่ะ แมลงวันมาบางคนก็ดีใจนะคะอุ๊ยปลาไม่ใส่ยาค่ะแมลงวันมาค่ะ ช่วงนี้ยังเช้าอยู่นะคะแดดยังไม่ร้อนแมลงวันก็เลยยังมาอยู่นะคะ ใครที่สนใจปลาแดดเดียวก็ทักกันเข้ามาได้นะคะ ถ้าเป็น Facebook ก็ Facebook ซันมาซันมานะคะ สามารถทักมาถามกันได้ว่าวันไหนมีปลาหรือเปล่า เพราะว่าปลานะคะต้องแจ้งก่อนเลยว่าปลาไม่ได้มีทุกวันนะคะ แล้วแต่ว่าวันไหนที่เรือเขาออกหาปลาบางวันเรือก็ไม่ได้ออกหาปลานะคะ แล้วก็ บางวันเรือออกหาปลาแต่ไม่มีปลานะคะ แต่ละวันเขาจะได้ปลาไม่เหมือนกันค่ะ บางวันก็ได้ปลาทูบางวันก็ได้ปลาทูแขกบางวันก็ได้เป็นปลาอื่นๆนะคะมีเยอะค่ะปลาที่แพ แล้วก็บางทีก็มีปลาทูแต่ว่ามีมาน้อยนะคะ นี่เดี๋ยวขออนุญาตเอาปลาขึ้นตากข้างบนก่อนนะคะ วันนี้ก็พามาให้ดูปลานะคะ ปลาแดดเดียว ซึ่งเราทำจากปลาทูนะคะ นี่เป็นแบบนี้ ตัวปลามันก็เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เราก็ผ่าเอาก็เป็นแบบนี้ ตากกลับไม่ค่อยจะเหมือนเดิม นี่ค่ะ อันนี้เพิ่งตากกำลังจะยกขึ้นตากข้างบนนะคะ นี่ก็คือหน้าตาปลาแดดเดียวนะคะ ปลาแดดเดียวซันมาๆค่ะ สามารถสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะคะ ปลาแดดเดียวซันมาๆนะคะ สนใจทักกันเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยววันนี้ต้องขออนุญาตตากปลาก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมค่ะ